ฉบับอาจารย์ส้มค่ะสำหรับงวดนี้นะคะสิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็นสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนชุมชนบ้านทุ่งศรีจังหวัดแพร่ค่ะก็ขึ้นเหนือเลยนะคะภาคเหนือและก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ภาพรวมของปกสลากเรามาดูกันก่อนว่างวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขกำลังวันเลขเด่นที่น่าซื้อน่าเล่นน่าลงทุนเป็นเลขอะไรค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันพุธนะคะเป็นวันพุธแรมหกค่ำเดือนแปดเพราะฉะนั้นจะสรุปคู่ดาวเด่นเป็นเลขหกแปดสี่ค่ะก็มาจากแรมหกค่ำเดือนแปดนะคะสำหรับเลขสี่มาจากวันพุธค่ะและสุดท้ายอาจารย์ใส่เลขหนึ่งเข้าไปตรงกลางนะคะเพราะหวยออกวันที่สิบหกก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไปเลยค่ะจะได้เป็นเลขคู่รวยนะคะเมื่อจับคู่รวยเข้าสองตัวสำหรับดาวเด่นรอบนี้ก็จะได้เป็นหกแปด หกสี่ หกหนึ่ง แปดสี่ แปดหนึ่งและสี่หนึ่งค่ะ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ซื้อตรงๆเลยนะคะไม่ต้องคิดซับซ้อนซื้อตรงตัวเลยค่ะและตัวเลขที่ยังไม่ออกก็คือหกแปด หกหนึ่ง แปดสี่ แปดหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งนั่นเองนะคะส่วนตัวเน้นที่อาจารย์มองดูแล้วมีโอกาสที่จะมาก็คือแปดหนึ่งนั่นเองงวดนี้แปดหนึ่งดังมากๆเลยนะคะถ้าใครที่ชอบแปดหนึ่งก็ซื้อแปดหนึ่งตามที่อาจารย์แนะนำได้เลยค่ะ เรามารู้จักจังหวัดแพร่กันก่อนนะคะคำขวัญของจังหวัดแพร่ก็คือหม้อห้อมไม้สักถิ่นรักพะลอช่อแห่สีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่หนีใจงามนี่คือคำขวัญประจำของจังหวัดแพร่นะหรือจังหวัดแป้นะคะก็คนภาคเหนือก็จะอู้แบบนี้กับเจ้าเพราะฉะนั้นงวดนี้เตรียมตัวนะคะสำหรับจังหวัดแพร่รางวัลที่หนึ่งจะเข้าหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันค่ะเรามาดูข้อมูลของจังหวัดสักนิดหนึ่งนะคะจังหวัดแพร่ตั้งอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทยค่ะอดีตก็คือเป็นเมืองเล็กๆนะคะเป็นเมืองอิสระอยู่บนราบภูมิประเทศก็เป็นที่ราบมีภูเขาลายล้อมนะคะมีแม่น้ำสำคัญก็คือแม่น้ำยมนั่นเองค่ะจังหวัดแพร่มีพื้นที่ทั้งหมด หกพันห้าร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตรนะคะถือว่าใหญ่เป็นอันดับที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยค่ะมีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนนะคะถือว่ามีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่หกสิบเอ็ดของประเทศไทยค่ะและสังเกตดูให้ดีจังหวัดแพร่เขามีเลขซ่อนไว้นะคะก็คือเลขรหัสจังหวัด ที เอช ห้าสี่ นั่นเองค่ะ สำหรับเขตการปกครองของจังหวัดแพร่นะคะแบ่งเป็นแปดอำเภอเจ็ดสิบแปดตำบลเจ็ดร้อยสิบห้าหมู่บ้านค่ะรหัสโทรศัพท์ก็คือศูนย์ห้าสี่ค่ะส่วนรหัสไปรษณีย์ก็คือห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะแน่นอนว่าเท่าที่เห็นอยู่ตรงนี้สี่ห้าห้าสี่แรงมากๆวันนี้ถ้าใครที่มีโอกาสซื้อลอตเตอรี่นะคะห้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า ห้าสี่ศูนย์ได้หมดเลยค่ะเอาทุกกลับนะคะขอให้มีเลขห้าสี่ตรงนี้เป็นเลขของจังหวัดแพร่โดยเฉพาะเลยค่ะ ผู้ว่าราชการของจังหวัดแพร่นะคะหรือพ่อเมืองก็คือท่านสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ค่ะเป็นผู้ว่าราชการลำดับที่ห้าสิบแปดของจังหวัดนะคะวันนี้อาจารย์ส้มวิเคราะห์มาให้ดูก็สรุปข้อมูลของจังหวัดมาให้เป็นเลขสองตัวก็คือ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า สี่และสุดท้ายก็คือห้า หนึ่งส่วนตัวนะคะถ้าจับสามตัวตรงก็คือสาม หก หนึ่ง เจ็ด ห้า แปดและสุดท้ายก็คือหนึ่ง ห้า สี่ค่ะเอาเป็นว่าเลขที่ชอบส่วนตัวนะคะอาจารย์ชอบส่วนตัวก็คือ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า สี่นะคะใครที่ชอบแบบอาจารย์ส้มก็ซื้อตามได้เลยค่ะเอาล่ะวันนี้ถ้าใครที่ดูรายการวิเคราะห์ปกสลากและยังไม่เคยเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์ส้มนะคะทักมาด่วนเลยค่ะแอดส้ม วี ไอ พี นะคะทัก ไลน์ ไอ ดี แอดส้ม วี ไอ พี ค่ะพิมพ์คำว่า วี ไอ พี เข้ามาได้เลยนะคะใครที่ต้องการให้เน้นให้ทั้งสามตัวสองตัวตรงนะคะทักมาหาอาจารย์ส้มบอกว่ามาจากรายการวิเคราะห์ปกสลากค่ะทักมาที่ ไลน์ แอดส้ม วี ไอ พี นะคะกดเพิ่มเพื่อนและพิมพ์เข้ามาพิมพ์คำว่า วี ไอ พี ค่ะหลังจากนั้นท่านจะได้รับสิทธิ์ดูเลขสามตัวตรงและสองตัว นอกจากรัฐบาลไทยแล้วอาจารย์ก็มีหวยลาววิเคราะห์ให้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ส่งให้ฟรีเลยนะคะทางไลน์ส่วนตัวค่ะแค่ทักเข้ามาบอกว่าขอหวยลาวฟรีขอหวยรัฐบาลไทยแค่นี้ก็จะจัดส่งเลขให้ทุกคนทางไลน์ส่วนตัวแล้วค่ะใครที่อยากจะรวยอยากจะถูกหวยอยากจะได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์ส้มแบบส่วนตัวอย่าลืมนะคะกดเพิ่มเพื่อนทักไลน์แอดส้ม วี ไอ พี ทักมาด่วนตอนนี้เลยนะคะพิมพ์คำว่า วี ไอ พี และรอถูกหวยรวยในงวดนี้เลยค่ะ คำว่าแพร่หรือจังหวัดแพร่นะคะอาจารย์ดึงคำว่าแพร่และมาตีตัวเลขให้ทุกคนได้ดูค่ะตีตัวเลขจากคำว่าแพร่นะคะแน่นอนอาจารย์ตีตัวแรกเลยก็คือหนึ่ง หนึ่งคำว่าแพร่นะคะอาจารย์ให้เป็นเลขสองค่ะและรอเรืออาจารย์ให้เป็นเลขห้าไม้เอกอาจารย์ขอตีเป็นเลขเจ็ดนะคะก็จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดสรุปเลขตารางของคำว่าแพร่นะคะเจาะไปที่จังหวัดเลยก็คือหนึ่ง สอง ห้า เจ็ดย้ำนะคะสี่ตัวเน้นๆสี่ตัวของคำว่าแพร่ก็คือหนึ่ง สอง ห้า เจ็ดค่ะ วันนี้จับคู่รวยให้สองตัวเลยนะคะแบบงวดที่แล้วที่หลายคนบอกว่าอาจารย์ให้สอง หก สี่ตรงๆงวดนี้เดี๋ยวให้ตรงๆอีกจับคู่รวยค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ดและตัวสุดท้ายก็คือ ห้า แปดค่ะตรงกับเลขลำดับของผู้ว่าเลยนะคะชอบทุกตัวเลยค่ะส่วนตัวอาจารย์ซื้อหมดนะคะเลขหกคู่นี้ซื้อทั้งหมดนะคะอาจารย์ไม่ได้เน้นตัวกลับซื้อตรงๆหนึ่ง สองเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะสอง ห้าก็มีเยอะเป็นเลขตามค่ะโดยเฉพาะห้า เจ็ด ห้า แปดนะคะสองตัวนี้อาจารย์เน้นแล้วก็จัดหนักมากๆก็จะมีเลขของจังหวัดแพร่นะคะสี่ ห้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปดนะคะอยากให้เน้นหางนี้เลยใครที่ตามรายการวิเคราะห์ปกสลากให้เน้นหางนี้โดยเฉพาะเลยนะคะขอให้รวยงวดนี้จากจังหวัดแพร่ค่ะเรามาดูกันว่าปกสลากงวดนี้สลากสรรสร้างเพื่อชุมชนชุมชนบ้านทุ่งศรีจังหวัดแพร่ชุมชนบ้านทุ่งศรีค่ะตั้งอยู่หมู่ที่สามตำบลทุ่งศรีอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะรหัสไปรษณีย์ก็คือห้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ค่ะซึ่งชุมชนบ้านทุ่งศรีเคยเป็นตำบลทุ่งเพ้อในปีพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด และในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นบ้านทุ่งศรีจนมาถึงปัจจุบันค่ะชุมชนบ้านทุ่งศรีเริ่มก่อตั้งเป็นทางการในปี สองพันสาม นะคะก็คือ สองพันสาม นั่นเองปีพศสองพันสาม สังเกตดูเลขนี้นะคะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เน้นวิถีชีวิตชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะชุมชนนี้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการทำตุงการทำบายสีหรือการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วัดทุ่งศรีค่ะที่นี้ยังเป็นฐานแหล่งการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักการชมสวนเกษตรทุ่งศรีฟาร์มและการทำอาหารพื้นบ้านของชุมชนบ้านทุ่งศรีและผลิตภัณฑ์โอท็อปอีกมากมายเลยค่ะเอาล่ะวันนี้เรามาสรุปเลขของบ้านทุ่งศรีกันอาจารย์สรุปจากเลขพศมาให้นะคะเลขของบ้านทุ่งศรีหรือชุมชนบ้านทุ่งศรีจะมีเลขคู่สามตัวก็คือ สามศูนย์ เก้าศูนย์ สี่แปด นะคะจะมีแค่สามตัวเท่านั้นเลขของบ้านทุ่งศรีย้ำนะคะ สามศูนย์ เก้าศูนย์ สี่แปด สามตัวตรงอาจารย์จับคู่ให้พิเศษนะคะจับจังหวัดแล้วก็จับบ้านทุ่งศรีให้ก็คือห้าสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะให้แค่สองหางนี้เลยเอาไปรวยนะคะสามตัวตรงสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนชุมชนบ้านทุ่งศรีห้าสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะเอาล่ะวันนี้ถ้าใครที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลขสามตัวตรงในงวดนี้สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเตรียมตัวรวยได้เลยนะคะติดต่อรับเลขรัฐบาลไทยสามตัวตรงไปที่แอดส้ม วี ไอ พี พิมพ์คำว่า วี ไอ พี เข้ามาได้เลยนะคะใครที่ต้องการให้เน้นให้ทั้งสามตัวสองตัวตรงนะคะทักมาหาอาจารย์ส้มบอกว่ามาจากรายการวิเคราะห์ปกสลากค่ะทักมาที่ ไลน์ แอดส้ม วี ไอ พี นะคะกดเพิ่มเพื่อนและพิมพ์เข้ามาพิมพ์คำว่า วี ไอ พี ค่ะหลังจากนั้นท่านจะได้รับสิทธิ์ดูเลขสามตัวตรงและสองตัวกลับมาย้อนดูสักนิดนึงปกสลากงวดนี้มีภาพแบบนี้ชุมชนบ้านทุ่งศรีนะคะแน่นอนว่าเห็นทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนมีทั้งรูปคนนั่งทำผลิตภัณฑ์อยู่นะคะชุมชนบ้านทุ่งศรีค่ะถ้านับจากข้อมูลทั้งหมดและภาพทั้งหมดนะคะอาจารย์มองเห็นเป็นผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวนะคะถ้านับรวมกันทั้งหมดก็จะมีสิบสี่ชิ้นนับไปพร้อมกับอาจารย์ส้มนะคะมียาสีฟันด้านหลังเป็นยาสีฟันสมุนไพรใบพลูสามกระปุกค่ะอ่ะลองนับดูนะคะมีเหมือนกันไหมคะยาสีฟันสมุนไพรใบพลูค่ะผลิตภัณฑ์รีไซเคิลจากกล่องนะคะก็นำมารีไซเคิลใหม่นะคะมีทั้งหมดสี่ใบค่ะมีหมวกขี้นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะมีสองใบผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่นๆนะคะถ้ารับรวมทั้งหมดมีทั้งหมดสิบแปดชิ้นนะคะลองนับดูกับอาจารย์ส้มนะด้านหลังนะคะสิบแปดชิ้นและมีผู้ชายนะคะก็คือเป็นตัวแทนชาวบ้านบ้านทุ่งศรีนะคะนั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะคะซึ่งผู้ชายอาจารย์ตีเป็นเลขสามง่ายๆเลยนะคะโดยการสรุปจากปกสลากทั้งหมดแล้วนะคะจะได้เลขอยู่สองตัวก็คือหนึ่งสี่ สี่สาม สองสี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง นี่คือเลขของกองสลากที่แอบซ่อนแอบใบเลขไว้ในปกสลากสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนบ้านทุ่งศรีนะคะจะมีเลขแค่หกคู่รวยนี้หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม และหนึ่ง สองนี่คือเลขที่แกะมาจากภาพปกสลากเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครที่ตามคนนั้นมีโอกาสรวยค่ะนอกจากนี้แล้วอาจารย์สรุปให้เป็นตารางนะคะจะได้ดูเข้าใจและตารางสรุปนี้อาจารย์สรุปให้ตัวเลขทั้งหมดที่วิเคราะห์มาจากปกสลากได้แก่เลขหนึ่ง สอง สี่ สามและตรงกลางก็คือเลขแปดค่ะจับคู่สามตัวตรงอาจารย์จับคู่ให้เลยนะคะจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่กัน หนึ่ง สี่ สาม สอง สาม สี่ สอง แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม แปด สอง หนึ่งและสุดท้ายก็คือแปด สอง สามนั่นเองค่ะ เลขหกตัวนี้นะคะมีคนตามเยอะนะคะทั้งสามตัวหน้าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งบางคนซื้อทุกหางเลยเพราะเน้นอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งแบบงวดที่แล้วสอง หก สี่งวดนี้ก็ลองตามปกสลากดูนะคะอาจารย์วิเคราะห์แบบตรงตัวรับรองว่าข้อมูลแม่นยำแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเลขฟรีแนวทางฟรีทั้งหวยรัฐบาลไทยและหวยลาวค่ะฝากไว้ด้วยใครที่อยากจะดูแบบฟรีๆแล้วก็ติดตามเลขใหม่เลขมงคลนะคะให้เข้าไปตามได้เลยที่แอดส้ม วี ไอ พี ค่ะพิมพ์คำว่า วี ไอ พี เข้ามาได้เลยนะคะใครที่ต้องการให้เน้นให้ทั้งสามตัวสองตัวตรงนะคะทักมาหาอาจารย์ส้มบอกว่ามาจากรายการวิเคราะห์ปกสลากค่ะทักมาที่ ไลน์ แอดส้ม วี ไอ พี นะคะกดเพิ่มเพื่อนและพิมพ์เข้ามาพิมพ์คำว่า วี ไอ พี ค่ะหลังจากนั้นท่านจะได้รับสิทธิ์ดูเลขสามตัวตรงและสองตัวทิ้งท้ายด้วยทำนายฝันค่ะใครที่ฝันว่าถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่นะคะในงวดนั้นนอกจากจะดูหมายเลขที่ถูกในฝันแล้วทำนายว่าช่วงนี้ดวงกำลังมาแรงโดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชคจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่มากๆรางวัลที่หนึ่งก็จะต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งที่ใหญ่มากอย่างเช่นสามสิบล้านบาทขึ้นไปก็คือชุดห้าใบเลยนะคะฝันแบบนี้เลขเด่นเลขนำโชคก็คือสาม เก้า หกนะคะจะมีแค่สามตัวเท่านั้นถ้าฝันที่เกี่ยวกับการถูกลอตเตอรี่หรือถูกหวยค่ะเลขสองตัวจับคู่ก็คือสาม เก้า สาม หก เก้า หกและเลขหลักศูนย์นะคะถ้าจับคู่กับเลขศูนย์ค่ะก็คือเก้า ศูนย์ สาม ศูนย์แล้วก็หก ศูนย์นั่นเองค่ะเลขสามตัวที่จับคู่รวยให้นะคะศูนย์ สาม เก้าเลขดังค่ะศูนย์ สาม หกนี่ก็เป็นเลขดังนะคะเก้า สาม หก เก้า หก เก้าเป็นเลขคู่รวยนะคะใครที่ฝันแบบนี้กลับมาดูรายการนี้แล้วก็ซื้อเลขตามได้เลยมีโอกาสถูกรางวัลที่ใหญ่มากๆหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแบบนี้ไปเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีโชคแบบนี้รีบกลับไปฝันแบบนี้นะคะจะได้ร่ำรวยกันค่ะสำหรับงวดนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการวิเคราะห์ปกสลากแบบอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริง วิเคราะห์ตรงวิเคราะห์แม่นยำวิเคราะห์แบบมีสถิติและข้อมูลชัดเจนเชื่อถือได้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยรางวัลใหญ่และก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะเพราะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะและอย่าลืมนะคะ